สวัสดีครับ วันนี้มาในแนวรถครอบครัว 7 ที่นั่ง เป็นเจ้าคุณปู่หรือต้นแบบ Toyota Fortuner ครับ นั่นก็คือเจ้า Toyota สปอร์ตไรเดอร์ ครับผม คันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งครับผม ถือว่าเป็นที่ฮือฮามากในยุคนั้น ใครได้ครอบครองถือว่าดูดีมีฐานะกันเลยทีเดียวครับ รูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆกับ Fortuner ครับ เพราะมาจากต้นแบบเดียวกัน มาเริ่มกันที่รายละเอียดด้านหน้าครับ มาพร้อมกระจังหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของ Sport Rider ครับ มีโลโก้ Toyota อยู่มาโครงกลาง หลอดไฟจะเป็นแบบหลอดโคมใส multi-reflector ครับ ข้างในเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนปกติ รุ่นนี้เป็นรุ่นตัวรองท็อปขับ 2 ครับ จึงได้ไฟมาแบบปกติ ถ้าเป็นตัวท็อปขับ 4 จะมาพร้อมกับไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ครับ และรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่มีช่องสำหรับใส่มาให้เรียบร้อย ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้ครับ กระจกมองข้างเป็นแบบครอบโครเมียมครับผม ส่วนมือจับเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมครับ ป้องกันรอยขีดข่วน มีไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างทั้งสองข้างครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้นะครับ ล้อของรถคันนี้เป็นล้อเดิมติดรถครับผม ยังเปลี่ยนมาใหม่ทั้ง4เส้น ดอกยางเต็มครับ พร้อมลุยพร้อมเดินทาง ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่มครับ เนื่องจากตัวรถเป็นตัวสูงครับ จะมีบันไดข้างมาให้ เพื่อให้ง่ายต่อการขึ้นลงรถครับ ข้อดีรถสูงมีดีหลายด้านครับ ทั้งทัศนวิสัยการขับขี่ ลุยน้ำท่วม ลุยโคลน ลุยทางลูกรังครับผม มีติดบ้านไว้สักคันจะดีมากครับ มีคิ้วโป่งล้อมาให้ครับ รับกับบันไดได้พอดี ด้านบนหลังคามีแหลกสำหรับจับยึดของครับ และจะเห็นได้ว่ากระจกบานหลังขนาดใหญ่ ถ้ามีใครที่นั่งแถวที่ 3 ทัศนวิสัยปลอดโปร่งดีแน่นอนครับ คันนี้ติดตั้งสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยครับ เพิ่มความหล่อ เพิ่มความดูดีให้กับตัวรถครับ ไฟท้ายดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใครครับ แสดงสถานะต่างๆ ครบถ้วนชัดเจนครับ สำหรับยางอะไหล่เป็นแบบล้อกระทะครับ ไว้ใช้สำหรับกรณีฉุกเฉินครับผม หรือวิ่งระยะทางสั้นๆ เพื่อหาร้านเปลี่ยนยางครับผม กรณียางหลักแตกหรือรั่วครับผม มีกระจกมองมุมอับด้านหลังติดตั้งมาให้ครับ เพื่อช่วยในเรื่องการกะระยะการถอยครับ มาต่อกันที่ภายในครับ ได้เป็นเบาะผ้าครับผม เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับ ไม่เปื้อนไม่ฉีกไม่ขาดครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสีก้านครับ จับง่ายหมุนคล่องถนัดมือ ผ่อนแรงด้วยระบบ power ครับผม ส่วนสวิตช์ไตรอยู่ตรงกลางครับผม มีมือจับตรงเสา A มาให้ทั้งสองจุดครับ ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารครับ เบาะปรับแบบแมนนวล4ทิศทางครับ แอร์เป็นช่องสี่เหลี่ยมติดตั้งมาให้4จุดตรงคอนโซลหน้าครับ มีช่องเก็บของ สามารถเก็บเอกสารหรือเก็บของเล็กๆน้อยๆได้ครับผม หน้าปัดเรือนใหม่เป็นแบบสีขาวครับ บอกความร้อนหม้อน้ำ วัดรอบ วัดความเร็วและวัดน้ำมันคงเหลือครับผม รุ่นนี้ไม่มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ส่วนเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 258,000 กิโลโดยประมาณครับ ถือว่าวิ่งน้อยครับผม ถัดมาด้านหลังครับผม เบาะแถว 2 สามารถพับเก็บได้ครับ ถ้าต้องการพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มนะครับ เบาะสะอาดครับผม มีเข็มขัดนิรภัยให้ครับ ประตูเปิดได้กว้างครับ ขึ้นลงสะดวกครับ ส่วนเบาะแถวที่ 3 ไม่ค่อยได้ใช้งานครับ นั่งสบายทัศนวิสัยปลอดโปร่งครับผม ทั้งเบาะแถวที่ 2 และแถวที่ 3 สามารถพับเก็บได้ครับเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระครับสำหรับสายแคมปิ้งเบาะสามารถปรับเอนเป็นแนวราบได้ครับ เพื่อทำเป็นที่นอนก็สามารถทำได้เช่นกันครับสำหรับสายแคมป์ถือว่าตอบโจทย์ครับผม เมื่อกางเบาะออกทั้ง 3 แถว ด้านท้ายสามารถเก็บของได้อีกนิดหน่อยครับ ถือว่าพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางอยู่พอสมควรครับสำหรับเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail รหัส 2KD 2,500 cc ครับ อัดอากาศด้วยเทอร์โบ เรื่องเครื่องสภาพสวยๆ เนียนๆครับ ไม่เคยผ่านการปรับแต่ง ส่วนเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 สปีดครับ ขับง่ายแม่บ้านก็สามารถขับได้ครับ ส่วนเบรกมือเป็นแบบก้านดึงแบบรถยุคเก่าครับผม และคันนี้มีไอเทมพิเศษมาให้ครับ นั่นก็คือชุดล็อกคันเกียร์นั่นเอง ของแต่งตรงรุ่นตามยุคตามสมัยในช่วงนั้นครับ ข้างล่างแชสซีขนาดใหญ่ครับ ไม่มีผุไม่มีกร่อนครับผม ทนทานแข็งแรงครับ หากสนใจรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทเท่านั้น คุ้มค่าเป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ รถช่วงล่างแน่น ๆ ขับขี่ดี สามารถดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครครับผม หากสนใจจะมีเบอร์โทรและรายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป สามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถตัวจริง และตรวจสอบเอกสารทุกครั้งก่อนทำการซื้อขาย